สวัสดีครับ LiquiMoly รังสิตครับวันนี้มี Mercedes-Benz นะฮะ 230e นะครับ body 124 นะฮะลงจำปานะครับ ก็มา service นะก็เติม Engine Flush Plus เข้าไปก่อนนะครับ
นี่ก็ ลอง Mercedes ดูบ้างนะครับ ไม่รู้จักเลยนะครับผมความรู้น้อยมาก แต่ว่าหลักการก็เหมือนกันนะก็ถ่ายน้ำมันก็รูเดียวกันเนี่ยแหละนะครับ อันนี้ว่าพวกกองพวกอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สต็อกเยอะนะเราก็สต็อกแค่บางรุ่นนะครับ แต่ถ้า BM อะไรพวกนี้รถกระบะรถญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ใหม่ก็150,000เองนะถือว่าวิ่งน้อยอ่ะนะ
ตัวนี้กรองน้ำมันก็อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่แล้วก็ไข torque นะครับ ตามค่ามาตรฐาน
ครับ Mercedes นะฮะยุค 90 ก็ใช้เป็นเบอร์ 40 นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานของ Mercedes นะ MB นะตัวกลาง เนี่ยฮะเติมน้ำมันเข้าไป เสียงเงียบเลยนะครับ 10 40 นะฮะ 230E นะบอดี้ลงจากป่า
ครับเสร็จแล้วเราก็เติม Oil additive นะครับ ตอนนี้แถมให้ฟรีนะครับ เสริมประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่เคลือบเครื่องยนต์ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะได้รับของแถมนะครับ2รายการนะครับ มูลค่า 1,200 บาทนะ สุดคุ้มเลยนะครับ อันนี้เราก็เติมน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับของ
เออดูว่าโอเค
LiquiMoly นะครับ
ตายไปได้พี่ทะเบียน
เข้าไปทำความสะอาดหัวฉีดนะครับ แล้วเราจะเติม อีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็นตัวล้างวาล์วนะครับ วันนี้ก็จะล้างคราบเขม่านะครับ
มอไซค์พี่เอาขึ้นมาได้ไง
ให้หลุดออกจากปีกวาล์วนะวาล์วก็ปิดสนิทก็กำลังอัดก็ดีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ